ชาวเน็ตหลุดโฟกัสโพสต์ล่าสุดณิชาเอ๊ะแขนใครมีรอยสักหรือว่าอาหารหมาใกล้ฉัน หลังจากที่ณิชาณัฐณิชาต้องเจอมรสุมรักหวานใจอย่างโตโน่ภาคินนอกใจคบไมค์พัชรบุตรอดีตผู้ช่วยผู้จัดการ จนกลายเป็นกระแสดราม่า Talk of the Town ในเวลานี้ ล่าสุดณิชาณัฐณิชาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรม ด้วยการโพสต์ทั้งภาพนั่งชิลแบบสวยๆซึ่งภาพนี้แหละที่เป็นประเด็น เพราะมีหลายภาพคล้ายมีแขนผู้ชายมีรอยสักโผล่มาเป็นเหตุคนเข้ามาถามว่านั่นแขนใคร หรือว่างานนี้ชาวเน็ตจะหอนกันทั้งโซเชียล จนต้องมีคนเบรกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกทุกคนว่าเป็นแขนใคร เพราะว่าถ้าเป็นแขนหลวงประดิษฐ์วัฒวากรเขาต้องโพสต์เอาหน้าเพื่อจะประกาศบอกทุกคนแน่ต้องไม่ใช่แขนเขาและน้องก็มีความรู้ ทำงานโกอินเตอร์เจอผู้คนมากมายเป็นเรื่องปกติ น้องย่อมปล่อยวางสิ่งที่ไม่มีค่าแบบนั้นได้สบายๆดูแล้วน้องเป็นคนคิดบวกเพราะฉะนั้นคงไม่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ลบๆก่อนที่อีกเม้นจะเข้ามาเฉลยว่าเป็นแขนของช่างแต่งหน้าของณิชานั่นเอง โดยมีทั้งคนในวงการบันเทิงและแฟนๆส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมาก